ฟุตบอลคือเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ดราม่า และแน่นอน ใบแดง บางครั้งนักเตะทำฟาวล์หนัก โดนไล่ออกก็ดูสมเหตุสมผล แต่บางเหตุการณ์นี่สิ แฟนบอลทั้งสนามถึงกับงงว่า เอาจริงดิ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ใบแดงที่งงที่สุดในโลกฟุตบอล หนึ่ง. เดวิด เบคแฮม บอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด อังกฤษเจอกับอาร์เจนตินา เกมนั้นดุเดือดสุดๆ ซิเมโอเน่ทำฟาวล์เบคแฮมจนล้มลง แต่เบคแฮมดันเหวี่ยงเท้าใส่เบาๆ แบบแทบไม่โดนเลย ซิเมโอเน่กลิ้งไปมาเหมือนโดนยิงปืน กรรมการไม่ลังเล ชูใบแดงทันที อังกฤษเหลือ สิบ คน และตกรอบไปอย่างเจ็บปวด แฟนบอลกับสื่อถล่มเบคแฮมเละ ทั้งที่จริงๆ หลายคนบอกว่า เตือนก็พอแล้วมั้ง สอง. ซีเนดิน ซีดาน บอลโลก สองพันหก รอบชิงชนะเลิศ ฝรั่งเศสเจอกับอิตาลี เกมใหญ่ที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นช็อกโลก มาเตรัสซี่พูดยั่วยุอะไรบางอย่าง ซีดานทนไม่ไหว หันกลับมาโหม่งเข้ากลางอกเต็มๆ กรรมการวิ่งมา ใบแดงตรงนั้นเลยครับ ทั้งสนามอึ้งเงียบกริบ และนี่คือนัดสุดท้ายในชีวิตการค้าแข้งของซีดานด้วย ปิดฉากตำนานด้วยใบแดงหนึ่งใบ กลายเป็นโมเมนต์ที่แฟนบอลทั่วโลกไม่มีวันลืม สาม. โจเซ่ โบซิงวา เชลซี versus ลิเวอร์พูล สองพันเก้า ใบแดงงงๆที่ยังถูกพูดถึงจนถึงวันนี้ โบซิงวาดึงเสื้อจากด้านหลังจริง แต่ปัญหาคือกรรมการไม่เห็น กลับเป็นผู้กำกับเส้นที่อยู่ไกลๆชี้ฟ้อง แล้วกรรมการหลักก็ชูใบแดงทันที แฟนเชลซีโห่สนั่นเพราะมันดูโหดเกินไปและไม่ได้เช็คภาพซ้ำด้วย นี่แหละตัวอย่างของการตัดสินที่งงจริงๆ สี่. ไดเออร์ versus โบเยอร์ ตีกันเองในทีมเดียวกัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปี สองพันห้า เกมเจอแอสตันวิลล่าอยู่ดีๆ เพื่อนร่วมทีมดันทะเลาะกันเอง จากปากเสียงกลายเป็นแลกหมัดต่อหน้าผู้ชม กรรมการไม่มีทางเลือก ใบแดงทั้งคู่ครับ ภาพนักเตะทีมเดียวกันชกกันเองแล้วโดนไล่ออก กลายเป็นเหตุการณ์สุดงง และน่าอายในพรีเมียร์ลีก ห้า. ลุยส์ ซูเรส บอลโลก สองพันสิบสี่ วีรกรรมระดับโลกที่ดังไปทุกสำนักข่าว อุรุกวัยเจอกับอิตาลี ซูเรสอยู่ดีๆ ก็งับไหล่คีเอลินี่เข้าเต็มๆ คีเอลินี่รีบโชว์รอยกัดให้กรรมการดู กรรมการชูใบแดงทันที ซูเรสถูกแบนยาวหลายเดือน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยกัดนักเตะมาแล้วด้วย สุดท้ายซูเรสถูกจดจำว่าเป็นทั้งดาวยิงพรสวรรค์สูง และนักเตะที่มีวีรกรรมงงๆที่สุดในโลกฟุตบอล และนี่คือ ห้า ใบแดงที่งงที่สุดในโลกฟุตบอล บางเหตุการณ์ดราม่า บางเหตุการณ์น่าขำ แต่ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าฟุตบอลเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คาดไม่ถึงจริง ๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใบแดงไหนงงที่สุด หรือมีเหตุการณ์ไหนที่คุณอยากเล่าเพิ่มบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ จากโลกฟุตบอล